สวัสดีครับ เคยเจอปัญหานี้กันบ้างไหมครับ อยากดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้ง Davinci Resolve เวอร์ชันก่อนหน้า แต่ไม่รู้ว่าจะไปหาที่ไหน เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบครับ ถ้าสมมุติว่าเรา search Google เกี่ยวกับ Davinci Resolve มันก็จะนำพาเรามาที่หน้านี้ถูกไหมครับ ถ้าเราเลื่อนลงมาเราก็จะเห็นปุ่มที่ให้กดดาวน์โหลดตรงนี้ ซึ่งการกดดาวน์โหลดตรงนี้มันจะเป็นการกดดาวน์โหลด Davinci Resolve เวอร์ชันล่าสุด และในกรณีที่อยากที่จะดาวน์โหลดเวอร์ชันก่อนหน้านี้จะทำยังไง ให้ทำตามนี้นะครับ ให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์ของ blackmagicdesign.com ตรงนี้ครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ไปดูที่แท็บ Support ตรงนี้ครับ คลิกเข้าไปเลยครับ เสร็จแล้วก็ให้เราเลื่อนลงมาอีกหน่อยครับ ให้เลื่อนมาที่ Latest Download ตรงนี้ครับ หลังจากนั้นก็ให้เลื่อนหาในช่องนี้เลยครับ ซึ่งในช่องนี้มันก็จะเป็นรายการซอฟต์แวร์ก่อนหน้านี้ที่เขาเคยเปิดให้ดาวน์โหลดครับ ผมจะลองเลื่อนไปไกลๆดูนะครับ นี่ครับ เราก็จะเห็น Davinci Resolve เวอร์ชัน18.0.3 ซึ่งเปิดให้ดาวน์โหลดเมื่อวันที่ 15 กันยายนที่ผ่านมานี่เองครับ สมมุติว่าผมเลือกที่จะดาวน์โหลดเวอร์ชันนี้ ผมก็จะคลิกเลือกให้ตรงกับระบบปฏิบัติการของผมนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะได้หน้าต่างนี้ ตรงนี้ให้เราใส่ข้อมูลเข้าไปครับ เมื่อใส่ข้อมูลเสร็จแล้วให้กดปุ่ม Register and Download ตรงนี้เลยครับ โปรแกรมมันก็จะดาวน์โหลดตัวติดตั้งตัวนี้ลงเครื่อง เราสามารถนำตัวติดตั้งตัวนี้ไปติดตั้งในเครื่องคอมพิวเตอร์ได้เลยครับ ในการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งโปรแกรม Davinci Resolve ทุกครั้งเนี่ย ผมแนะนำให้ทำการ Backup Project Library เสมอนะครับ เพราะว่าถ้าหากเกิดปัญหาขึ้นมาเมื่อไหร่ เราจะสามารถเอาโปรเจกต์ทั้งหลายแหล่ของเรากลับขึ้นมาได้ และเพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปการสอนใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ